สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลกิ่งอีซูซุนวนครนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะพามาชมรถคันนี้เลยค่ะ รถคันนี้เขามีเจ้าของแล้วนะ เป็น Active 2.2 นะคะ เป็นเกรดเริ่มต้น แต่เรียกว่าแต่งจัดเต็มแน่นอนค่ะ ราคารถสีขาวมุกนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,206,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าว่าคันนี้เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเขาแต่งอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลย มาเลยค่ะ มาดูกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเนาะเดี๋ยวจะพารีวิวไปในตัวเลยนะคะ ชมรถภายในตัวเลยนะคะ Active ของเขานะคะ เดิมทีจะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ว่ามีช่องไฟให้เรียบร้อยแล้ว สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ค่ะทางนี้นะคะเขาเพิ่มเติมมานะคะ ในเรื่องของไฟตัดหมอกนะคะ เข้ามาชมใกล้ๆเลยค่ะ นะคะ ไฟเลี้ยวไฟ daylight นะคะ จะอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ เป็นไฟ LED นะคะ คิ้วล้อมีการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นซุ้มล้อแบบนี้เลยค่ะ เป็นตัวเดียวกับตัว RS นะคะล้อแม็กเปลี่ยนค่ะ เป็นก้านดำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยค่ะ มาดูใกล้ๆเลย ลวดลายแบบนี้ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ เลือกล้อเลือกลายกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เลือกเป็นลายที่ T9 นั่นเองนะคะ เป็นคล้ายๆทรงเวลนั่นเองค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ เดิมทีของเขาจะอยู่ตรงข้างแก้มนะคะ แต่ว่าเราสังเกตได้ว่าคันนี้เรามีการอุดข้างแก้มไปที่เรียบร้อยแล้วเขาเนียนมากนะคะ อุดทำสีเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไฟ เลี้ยวนะคะ เปลี่ยนตัวพับกระจกค่ะ ก็จะไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะ มีการติดตั้งเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ พร้อมเบ้ามือจับนะคะ ตัวนี้มีการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เราสามารถกดปุ่มตรงนี้เนาะ keyless เนาะ แล้วก็เราก็เปิดรถได้เลยค่ะ เราไม่ต้องไปกดตัวกุญแจรีโมทนั่นเองนะคะ มาค่ะขยับมา ตัวด้านท้ายนะคะ จะสังเกตได้ว่ามีการติด ตัวด้านท้ายของเขานะคะ จะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ เพิ่มเข้ามาก็คือจะเป็นการติดเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะเป็นเดิมๆนะคะ เป็น LED สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านบนค่ะครีบฉลามมีการเพิ่มมานะคะ แล้วก็อุดตัวเสา อากาศเรียบร้อยแล้วนะคะ อุดเสาอากาศเดี๋ยวพามาชมใกล้ๆกันเลยค่ะ มาเลย มองเห็นไหม แล้วหลังคานะคะ เป็นของอีซูซุแท้นะคะ เพิ่มมานะคะสำหรับรุ่นตัวนี้ Active เดิมๆของเขาจะไม่มี ตัวนี้เป็นงานแท้นะคะ ของลูกค้าเลือกเป็นงานแท้เลยค่ะ เห็นไหม ซูมเห็นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในอันนี้ไม่ต้องตกใจนะจริงๆอ่ะมันมี แต่ว่ายังไม่ได้ติดตรงนี้นะคะ ขาดไปอันนึงเดี๋ยวติดให้ทีหลังเนาะเพราะว่ามันใกล้มืดแล้วเดี๋ยวขอรีวิวรถก่อนค่ะ เรากดปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ กดปุ่มเข้ามาปุ๊บนี่คันนี้นะคะของเขาจะเป็นเดิมทีนะคะกุญแจของเขาจะเป็นแบบนี้ แต่ลูกค้ามีการเปลี่ยนเป็น push start นะคะ เรียบร้อยแล้วกุญแจก็เลยจะเป็นแบบนี้นั่นเอง push start เป็นแบบนี้ค่ะมาชมเลย push start ด้านในนะคะ แล้วก็เบาะมีการเปลี่ยนเป็นเบาะหนัง Coolmax นะคะ เป็นตัวเดียวกับตัว RS เลยค่ะ เส้นด้ายนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวด้ายขาวนะคะเทคโนโลยีแบบ Coolmax นะคะ มันจะค่อนข้างที่จะนิ่มมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นตัวนี้ เดิมของเขาจะเป็นเกรดเบาะผ้านะคะ ลูกค้าก็มีการเปลี่ยนเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ตัวพับกระจกได้ก็จะเป็นตัวกล่องพับกระจกนะคะ เปลี่ยนตัวพับกระจกนั่นเอง เขาก็จะมีการเนี่ยค่ะปรับตรงนี้ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าสามารถพับกระจกได้นะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวมาชมได้เลยค่ะนี่ค่ะ สามารถพับกระจกไฟฟ้าได้นะคะ ไปชมตอน2กันดีกว่า ตอน2นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ เบาะของเขานะคะ จะมีการพับเป็นแนวราบค่ะนี่ ตอน2และตอน3เราสามารถปรับเอนได้นะคะ เรียกว่า MU-X ของเรานั่งสะดวกสบายมากเลยค่ะนี่อันนี้เราสามารถปรับเอนได้มีช่องเก็บของ จริงๆอ่ะก็รีวิวไปหลายคลิปแล้วแหละ โอ้ย มันค่อนข้างแน่นเพราะว่าเบาะมันทำมาใหม่ นี่นะคะ ก็สามารถเก็บช่องใส่ของนะคะ ก็จะมีการหุ้มหนังทั้งหมดเลย งานค่อนข้างละเอียดนะคะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ลูกค้าติดตั้งมาเพิ่มเติมก็ยังมีพวกอารมณ์อะไหล่เดิมอยู่นะคะ ที่ติดตั้งของเราจะเป็นทั้งงานของแท้แล้วก็งานเทียบนะคะเลือกขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าลูกค้าจะเลือกเป็นงานไหน ค่ะ ว้าวเสียง เอาละค่ะสำหรับรุ่น 2.2 ตัว Active นะคะ เรียกว่าแต่งจัดเต็มแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแต่งแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นกับกิ่งก่อนได้เลยค่ะมีแคมเปญโปรโมชั่นตลอดปีนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยจบจากศูนย์แน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรมาเลย 085-939-3746 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากชมรุ่นไหนใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ